ก๋วยเตี๋ยวไก่เมธีลาดกระบังเพื่อนๆคนเต็มร้านเลยเพื่อนๆมาแล้วก็ต้องต่อคิวนะคนเยอะเพื่อนๆมีเครื่องปรุงให้ปรุงตามใจชอบเลยเพื่อนๆเหลือตีนกับเลือดงั้นผมเอา บะหมี่แล้วกันพี่ วันนี้ก็นี่ หมดทุกอย่างเลยเพื่อน
ค่ะ
ตีนกับเลือด
ตีนเลือดพิเศษไหมคะ
เอาธรรมดาพี่
ธรรมดาห้าสิบบาทจ้ะ
เขาก็มี มะระ กับถั่วงอกเพื่อน พริกอย่างเผ็ดเลยเพื่อน หน่อยนึง หน้าตาก๋วยเตี๋ยวไก่มีแต่ตีน ตีน อืม ตีนไก่เนี่ยก็คือโคตรนุ่มละลายในปากเลยเพื่อนเลือดก็เด้งๆน้ำซุปนี่โคตรดีมากๆเลยเพื่อนอร่อยเยี่ยม